ผมอยากทราบว่าเวลาผู้หญิงมองผู้ชายอะครับเขาจะมองส่วนใดของผู้ชายบ้างครับ
แม่ อ้าวโหบังเอิญนี่วันนี้ต้องให้ผู้ชายตอบแทนผู้หญิงนะก็ตอบยากเหมือนกันแต่ตอบว่าผู้ชายชอบมองส่วนไหนผู้หญิงเนี่ยตอบง่ายหน่อยแต่เอาไงก็จะตอบให้นะครับว่า ผู้หญิงเนี่ยเขามองผู้ชายตรงไหนผู้ชายจะมองผู้หญิงที่ความสวยงามแต่ผู้หญิงจะมองที่ผู้ชายที่ความหนักแน่นความสง่างามหรือความอะไรต่างๆก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะมองที่ถ้าเกิดแต่ก่อนก็ต้องเรียกว่าสูงล่ำใช่ไหม นะครับแล้วก็ผิวคล้ำนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาจะมองผู้ชายที่แต่งตัวเรียบร้อยสะอาดก่อนนะครับยกเว้นว่าบางคนเอ๊ะทำไมผู้หญิงบางคนก็ชอบผู้ชายที่สะพายย่ามส่วนน้อยเวลาเราตอบส่วนใหญ่คือแต่งตัวสะอาดหน้าตาดีนะครับหน้าตาเกลี้ยงเกลาพูดจาไพเราะ พูดจาไพเราะเป็นต่อนะครับน้องๆจำไว้เลยคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นไง เป็นรองใช้ได้ทุกสมัยเคยสังเกตเห็นไหมว่าผู้หญิงสวยๆนั้นเดินควงกับผู้ชายหล่อหรือไม่หล่อ ไม่หล่อเลยบางคนหัวล้านมันผู้พูดด้วย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเราหน้าตาดีหน้าตาไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ต้องสนใจครับ ผู้หญิงต้องการผู้ชาย3คนครับที่จะมาเป็นคู่ครองเขาคนที่1เป็นพ่อของลูกคนนี้ต้องสง่างามต้องพาไปไหนได้คนที่2เป็นคนที่ให้ความรักความอบอุ่นเพราะฉะนั้นต้องพูดจาไพเราะอ่อนหวานจริงใจคนที่3เป็นคนที่ดูแลอุปการะเขายามที่เขาไม่สบายเพราะฉะนั้นเป็นคนที่ take care ผู้หญิงนะครับรูปร่างอะไรไม่สำคัญการเรียนที่ดีนะครับมีหน้าที่การงานที่ดีแต่งตัวเรียบร้อยพูดจาไพเราะสุภาพผู้หญิงสนใจทั้งนั้นครับ